มนุษย์เงินเดือนแบบเราเนี่ยมีค่ามากเลยนะ ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าคอนโด ค่าบัตรเครดิต ค่างวดผ่อนรถ ค่าช้อปปิ้ง ค่าน้ำนม เฮ้ย
เป็นคนมีค่าขนาดนี้ลองหาวิธีให้เงินเดือนทำงานให้เราดูไหมล่ะ
โห น่าสนใจดี
กันไหมครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยการที่เราจะบริหารจัดการพอร์ตการลงทุนของเราเองเนี่ยเป็นเรื่องที่วุ่นวายแบบสุดๆไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่เราเข้าถึงข้อมูลการลงทุนอย่างเพียงพอเพื่อให้เราสามารถตัดสินใจการลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือจะเป็นเรื่องการทำธุรกรรมต่างๆที่ต้องวุ่นวายกับเอกสารส่งคำสั่งซื้อต่างๆครับแต่สำหรับลูกค้า Unit Link ของ Generali ปัญหาเหล่านี้กำลังจะหมดไปครับเพราะตอนนี้แอป Gen 365 สามารถดูได้ทั้งข้อมูลความคุ้มครองและตรวจสอบข้อมูลการลงทุนได้ผ่านปลายนิ้วเลยครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลกองทุนในอดีตข้อมูลผลตอบแทนล่าสุดหรือสัดส่วนพอร์ตการลงทุนของกองทุนไปจนถึงการดาวน์โหลดรายงานการลงทุนของพอร์ตของเราไปที่อีเมลก็ทำได้อย่างง่ายดายช่วยให้เราตัดสินใจการลงทุนวางแผนการลงทุนได้ง่ายดายมากขึ้นครับข้อมูลทุกอย่างครบจบในที่เดียวแอป Gen 365 ทุกคนสามารถใช้งานแอป Gen 365 ดาวน์โหลดฟรีได้ที่ App Store และ Google Play ที่จะช่วยให้การบริหารจัดการพอร์ตการลงทุนเป็นเรื่องสะดวกสบายเข้าถึงเป้าหมายชีวิตได้ง่ายขึ้นครับ